ห้าราศีโชคหนุนบุญนำพาวาสนาดี ภายในห้าราศีนี้ดวงท่านจะพุ่งแรง ก่อนจะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นถือว่าดวงชะตาของห้าราศีนี้จะได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสน ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวถ้ามีแฟนกันก็จะได้ควงแขนเดินโชว์ ห้าราศีนี้เรามีคำตอบให้ท่านได้รับฟังกันในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภได้จับเงินก้อนอีกต่างหากท่านจะมีโชคมีลาภในด้านของการงาน เรามาเริ่มต้นกันที่ราศีที่หนึ่งนั่นก็คือราศีเมถุนในด้านของการเงินในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ท่านจะอยู่ในจุดยืนที่ดีและจะอยู่ในจุดยืนที่ใกล้เคียงกันสำหรับรายรับกับรายจ่ายในช่วงนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจับมือขวาอาจจะออกมือซ้าย ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเงินที่หมุนเวียนการงานก็ถือว่าการงานของท่านนั้นดีในช่วงนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ชาวราศีเมถุนในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้ดวงชะตาในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่รวมถึงในด้านของผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจท่านในช่วงนี้การเงินการทองก็มีเข้ามาหาท่านเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้าแล้วก็ออกท่านอาจจะมีรายจ่ายบางสิ่งบางอย่างนั่นก็ต้องจ่ายถึงจะมีรายรับแต่ก็ไม่เดือดร้อนท่านเป็นคนที่มีโชคมีลาภท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าดีท่านจะทำอะไรก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันและจะเป็นที่ปรึกษาหารือกันได้ในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ต่อมาราศีที่สองนั่นก็คือราศีมังกร ชาวราศีมังกรในช่วงที่ผ่านมานี้นั้น นับตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีนั้นท่านจะเจอปัญหาอยู่มากมายไม่ว่าในด้านของการเงินหรือการงานช่วงที่ผ่านมานั้นจะสะดุดทุกอย่าง บางครั้งเงินก็ไม่พอใช้งานก็มีบ้างไม่มีบ้างเรียกว่าในเรื่องของการเงินนั้นชักหน้าไม่ถึงหลังในช่วงนั้นตัวของท่านเองต้องไปขอหยิบขอยืมเขามาใช้ แต่ต่อจากนี้ไปในด้านของการเงินนั้น จะมีดีขึ้นมาเรื่อยๆท่านจะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในเรื่องของการเงินนั้นถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันทำงานในช่วงต่อไปนี้ท่านก็จะยิ่งมีเงินพรั่งพร้อม ที่จะจ่ายโน่นจ่ายนี่ได้ท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ก็ถือว่า ชาวราศีมังกรนั้นก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการในเรื่องการงานสรุปโดยรวมก็ถือว่าจะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนธันวาคมก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นั้นดวงการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอเจอกันหรือว่าท่านเพิ่งคบค้าในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะไปไหนมาไหนก็มีการห่วงใยบางท่านก็ได้ของขวัญจากแฟนอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็มีความสดใส ลงทุนอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ในช่วงนี้ชาวราศีมังกร จะเป็นผู้อีกหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็นคนที่มีโชคมีลาภในช่วงของเดือนธันวา พอเข้าถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั้นชาวราศีมังกรก็จะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่เคยตกงานหรือว่าไม่มีงานทำในช่วงของเดือนมกราคมนี้ท่านจะมีงานทำอย่างสม่ำเสมอและมีงานที่ดีเข้ามาหาท่านอีกด้วยในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีที่สาม ราศีที่สามนั่นก็คือราศีเมษ ชาวราศีเมษต่อจากนี้ไปจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายเรื่องอีกหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีเมษในด้านของการเงินนั้นจะมีรายรับเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ท่านเคยลงทุนอะไรไว้ ในช่วงก่อนนั้นก็จะได้ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านเคยร่วมเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครก็จะมีกำไรกำไรมาแบ่งผลกันในช่วงของเดือนนี้ การทำงานนั้นอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมษนั้นจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น การงานก็พรั่งพร้อม จะมีคนคอยห้อมล้อมและช่วยกันสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือจะเป็นงานเบา ชาวราศีเมษนั้นก็ ทำได้และก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างภายในช่วงของเดือนธันวาก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นั้น ชาวราศีเมษจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีคนให้การสนับสนุนถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาเจ้านายก็ให้การสนับสนุนท่านอีก ถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านายเขาก็มีบริวารและมีลูกน้องคอยประคับประคองท่านอยู่ท่านจะไปทางไหนก็มีแต่คนเอาอกเอาใจ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษนั้นประสบกับสิ่งดีๆในช่วงนี้ การทำมาหากินของชาวราศีเมษนั้นจะไม่ติดขัดอะไรท่านจะทำอะไรก็มีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ทั้งนั้นในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เปรียบเสมือนว่าตัวของท่านนั้นมีเสน่ห์อย่างแรง ในช่วงนี้จะไปทางไหนก็มีคนคอยจ้อง คอยคอยมองท่านอยู่ ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้จะไม่ค่อยดีเท่าไร แต่ให้ท่านทำใจหนักๆไว้ บางคนก็เข้ามาเพื่อจะมารักหรือว่ามา บางคนก็เข้ามาเพื่อการ แสวงผลประโยชน์ในตัวของท่าน ให้ท่านเลือกและให้ท่านมองดูดีเสียก่อน ในเรื่องของความรักความใคร่ ชาวราศีเมษนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดี การงานการทำมาหากินนั้น ชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงานอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะได้งานที่เรียกว่าใหม่ๆทำ บางท่านนั้นได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคน อีกต่างหากในช่วงของเดือนมกราคม บางคนที่เคยตกงานเคยว่างงาน ก็จะมีงานเข้ามาหาท่าน ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ต่อมาอีกหนึ่งราศีคือราศีที่สี่นั่นก็คือราศีธนูชาวราศีธนูในช่วงนี้นับว่าอยู่ในช่วงที่ดีมาก ก็เพราะว่าดวงดาวใหญ่ๆนั้นได้มีการโคจรเคลื่อนย้ายจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้น <coughs> มีดวงชะตาดีขึ้นและส่งผล ในด้านของการเงินของท่านนั้นจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน หลายช่องทางแต่ก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้น พยายามอย่าให้ใครขอยืมในเรื่องของการเงินถ้าหากว่าให้ใครขอยืมไปแล้วท่านจะต้องเสียใจในภายหลังเพราะว่าในเรื่องของการเงินนั้นบางคนก็ขอหยิบขอยืมไปแล้วพอถึงเวลาก็จะไม่ให้เราหรือบางครั้งบางคราวเราไปทวงก็มีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูต้องใจหนักๆเข้าไว้ในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภชาวราศีธนูในช่วงของเดือนมกราคมนั้นท่านจะมีโชคมีลาภมากมายในช่วงนี้ท่านอาจจะได้เงินเดือนหรือว่าอาจจะได้งานที่ดีงานใหม่อันนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกแต่หากบางคนก็มีโบนัสที่ดีในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีธนูในช่วงของเดือนมกราคมนี้จะไม่เดือดร้อน เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินท่านจะมีพร้อมจับจ่ายใช้สอยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดี ต่อมาอีกหนึ่งราศีเป็นราศีที่ห้าอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วง นี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสทองท่านจะเจอโชคเจอลาภอย่างมากมายชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จอย่างมากมายการลงทุนอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายท่านจะขายดิบขายดีจะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านการค้าขายนั้นถือว่าดีท่านจะขายอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้จะมีผลดีกับตัวของท่านในท่านรีบลงทุนได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความพร้อม รวมถึงในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ให้กำลังใจท่าน ท่านจะหยิบจับอะไรหรือว่าท่านมีงานอะไรก็ช่วยกัน และก็มีการปรึกษาหารือกันได้ในช่วงนี้ แต่ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนมกราคม อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น ให้ท่านระวังไว้ บางสิ่งบางอย่างนั้นย่อมจะเกิดขึ้นได้ โดยที่เรียกว่าเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว หรือไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎจงระวังเขาไว้บ้าง จะเป็นการดี ในช่วงนี้ก็ขอให้ทั้งห้าราศีนั้นที่เรากล่าวมา จงมีความสุขความเจริญ คิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและปรารถนา การฟังเราทำนายทายทักนี้ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วย ถ้าเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้ ถ้าหากว่ายังไม่ดีก็ให้ท่านเลื่อนผ่านไป ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีรับปีใหม่กันทุกคนครับ สวัสดี